เนิร์ดรีวิว
สวัสดีทุกคนครับเนิร์ดรีวิวกับเนิร์ดด้านะครับวันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์ญี่ปุ่นแอนิเมชั่นนะฮะอนิเมะนั่นแหละนะฮะที่ถือว่าเป็นที่รอคอยของใครหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนของ studio ghibli ก็รอเหลือเกินนะครับเมื่อไหร่จะมีหนังเรื่องใหม่มาให้ดูสักทีนะครับและเผอิญว่าหนังเรื่องนี้ครับเป็นผลงานการกำกับของ founder คนหนึ่งของทาง studio ghibli นะครับแล้วก็เคยบอกกับ Announce Public ไปแล้วล่ะเพราะว่าตัวเองจะไม่กลับมากำกับภาพยนตร์แล้วนะวันนี้เขากลับมาแล้วครับเขาอาจจะกลืนน้ำลายเขาอาจจะกลืนคำพูดของตัวเองแต่เขากลับมาพร้อมภาพยนตร์ที่เขามีความตั้งใจอะไรบางอย่างที่อยากจะส่งสารไปยังคนดูเขาเลยต้องกลับมาเพื่อที่จะส่งสารนี้ให้กับทุกๆท่านกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Boy and the Heron นะครับเด็กชายกับนกกระสาครับเล่าเรื่องราวของมาฮิโตะนะครับเด็กชายที่สูญเสียแม่ไปในเหตุการณ์สงครามโลกแน่นอนครับมันเป็นความเจ็บปวดครับมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเยียวยาผ่านครอบครัวของเขานะครับแต่ประเด็นคือครอบครัวของเขาเมื่อผ่านช่วงระยะเวลาที่สูญเสียแม่ไปจนถึงจังหวะหนึ่งพ่อนะครับก็ตัดสินใจนะครับย้ายตัวเองออกจากในเมืองครับแล้วก็มาอยู่ในเขตชนบทเพื่อที่จะไปอยู่กับภรรยาคนใหม่ก็แน่นอนครับในจังหวะที่มาฮิโตะคิดว่าตัวเองจะต้องสูญเสียชีวิตที่มีความเป็นปกติของตัวเองไปในการเป็นเด็กคนเมืองเนี่ยแล้วไปอยู่ในแถบชนบทเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะต้องปรับตัวแล้วนี่ยังไม่รวมกับสิ่งที่เขาจะต้องมาเผชิญหน้ากับแม่คนใหม่ซึ่งเป็นแม่ที่เขาจะต้องไปยอมให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตของเขาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เกิดความรู้สึกกระอักกระอ่วนความรู้สึกที่แบบ นะถึงกระนั้นนะครับมาฮิโตะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดครับเมื่อมีนกกระสาตัวหนึ่งนะครับบินเข้ามาหาเขาและบอกกับเขาว่านี่นายแม่นายยังไม่ตายนะแม่นายอยู่กับฉันอยากไปหาแม่นายไหมล่ะเดี๋ยวฉันพาไปพอเจออย่างนี้เข้าเด็กชายก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันพูดจริงหรือเปล่าวะถ้าเกิดมันพูดอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดมันเป็นไปได้จริงหรือกูต้องลองดู นี่แหละครับก็คือท้าทาย challenge เด็กชายคนนี้นะครับข้ามไปสู่อีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งนกกระสาเนี่ยแหละจะพาเขาไปผจญภัยสู่อะไรที่ไม่เล่าตอนนี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่ามันเป็นความผจญภัยในแบบที่คนที่ติดตามผลงานของอาจารย์ฮายาโอะ มิยาซากิมาจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นแหละนะฮะก็มารีวิวกันเลยกว่ากับ The Boy and the Heron ในมุมของผมผมรู้สึกยังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่ติดตามจิบลิมาอาจจะไม่ใช่รุ่นแรกๆอ่ะแน่นอนไม่ใช่แน่ๆมาดู ก็เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมาแหละ แล้วก็เริ่มไล่เก็บเริ่มไล่ดู ซึ่งก็ถามว่าเก็บครบหรือยัง 20 กว่าเรื่องของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ครบนะ แต่ก็คิดว่าเกินครึ่งมาแล้วล่ะ รวมถึงผลงานของอาจารย์ฮายาโอะมิยาสกิก็ถือว่าอ่ะแน่นอนเรื่องที่ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น My Neighbor Totoro นะฮะ Spirit Away นะฮะ Howl Moving Castle นะครับ หรือโอ้ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ผมไม่ยกขึ้นมาตอนนี้แล้วกันนะฮะ ก็ดูมาพอสมควรแล้ว แต่ผมเองอ่ะผมกลับพบว่าจริตของผมที่มีต่อความชอบกับผลงานของจิบลิเนี่ยผมกลับชอบผลงานของอาจารย์อิซาโอะทาคาฮาตะที่ล่วงลับไปแล้วมากกว่านะครับซึ่งอาจารย์อิซาโอะก็เป็นคนที่ทำสุสานหิ่งห้อยนะครับทำเรื่องของเจ้าหญิงคังยะโอเคแล้วก็โอ้ความจริงก็มีอีกหลายๆเรื่องนะฮะที่ผมไม่ได้พูดขึ้นมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างอาจารย์อิซาโอะกับอาจารย์ฮายาโอะที่เป็นผู้ก่อตั้งกันทั้งคู่นะฮะก็คืออาจารย์อิซาโอะเนี่ยเขาค่อนข้างเล่าเรื่องที่มันเรียลิตี้อะครับมันเป็นความจริงมันคือช่วงเวลาเศษเสี้ยวไม่ว่าจะเป็นเศษเสี้ยวของชีวิตเขาหรือเศษเสี้ยวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยเขาหยิบเอามานะครับและเอามาเล่าโดยที่มันค่อนข้างจะมีความเป็นมนุษย์ ซึ่งอาจารย์อิซาโอะเนี่ยถือว่าทำตรงนี้ออกมาแล้วผมอาจจะถูกจริตในทางของการเล่าเรื่องที่มันดูมีความสมจริงมากกว่า ผมอาจจะเข้าทางในทางนี้มากกว่า แต่อาจารย์อายาโอะเนี่ยเขาจะเป็นสายที่แบบว่าผลงานของเขาโอเค มันอาจจะมีพื้นความจริงของตัวละคร character อะไรพวกนี้แหละ แต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหนือจินตนาการ มันจะมีสิ่งที่หลุดเข้าไปในโลกของความแฟนตาซี ซึ่งผมเองอาจจะรู้สึกว่าความแฟนตาซีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้หมายความว่าการดูหนังแฟนตาซีเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบนะผมชอบแหละแต่ความแฟนตาซีของอาจารย์ฮายาโอะบางทีมันก็จะมี layer บางอย่างที่ผมอาจจะเอื้อมไปไม่ถึง ผมเลยไม่ get กระทั่งหนังที่ดีที่สุดของแกและผมชอบที่สุดอย่าง Spirit Away ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมี layer บางอย่างที่ผมยังจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่คลี่คลายจากมันด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย อ่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงผลงานล่าสุดของแกบ้างดีกว่ากับ The Boy and the Heron นะครับ ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นภาพยนตร์การ์ตูนเนาะ และหลายๆคนก็เข้าใจว่านี่คือวันเด็ก ฉะนั้นแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะกับการพาเด็กไปดูในโรงภาพยนตร์ คิดใหม่นะครับ <laughs> ก่อนจะพาเด็กไปดูผมว่าโอเค มันเป็นการ์ตูนแหละ ใช่ มันเป็นภาพการ์ตูนน่ารัก มันมีความสดใส มันมีความฟ้าโอ้นู่นนี่นั่นอะว่ากันไป แต่ layer ของภาพยนตร์เรื่องนี้ layer ของการเล่าเรื่องตัวละคร layer ของการเล่าเรื่องสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องพึ่งพาการคิดให้ลึกซึ้ง คิดให้มากกว่าภาพมันปรากฏ ให้มันลึกไปถึงแก่นแท้หรืออะไรบางอย่างที่มันถูกซ่อนเป็นนัยยะเอาไว้อะคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันเหมือนกับงาน art ฮะที่อาจารย์ฮายาโอะเนี่ยคือแกเก๋าพอจะทำอะไรแบบเนี้ยคืออย่างที่เราเคยพูดถึงไว้ว่ามันจะมีผู้กำกับบางคนที่รู้สึกว่าพอตัวเองยิ่งแก่ ยิ่งเก๋าประสบการณ์และยิ่งรู้สึกว่าอยากจะเล่าอะไรที่มันยากๆหนักๆให้คนดูรู้สึกว่าแบบวัดใจกันไปเลยอะถ้าเกิดมึงชอบหนังของกูมึงชอบอะไรแบบนี้นะมึงก็ไปกับกูได้อย่างเช่นมาร์ตินสกอร์เซซีที่เพิ่งทำ Killers of the Flower Moon อันนี้ก็โอ้เป็นหนัง 3 ชั่วโมงกว่านะครับก็หนักมาก tense มากนะครับถามว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีไหมดีมากๆเลยล่ะแต่มันก็อาจจะค่อนข้างหนักเหมือนกันนะจนกระทั่งบางทีเราก็ลดมันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจารย์ฮายาโอะก็อาจจะมีแนวคิดคล้ายๆกับที่ปู่มาร์ตินเป็นนะครับแล้วก็พยายามผลักดันภาพยนตร์ The Boy and the Heron เรื่องนี้ให้มันเป็น งาน art เชิงปรัชญานะครับแล้วก็เล่าผ่านมุมมองผจญภัยแฟนตาซีที่ถือว่าเป็นความถนัดของทางอาจารย์ฮายาโอะนั่นแหละนะครับแต่ในขณะเดียวกันความแฟนตาซีของแกเนี่ยมันก็จะมี layer ที่สลับซับซ้อนนะครับคือความสลับซับซ้อนเนี่ยผมพูดอย่างนี้คือถามว่าโดยพื้นฐานของความเป็นจริงอ่ะโอเคภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีโลกความจริงของมันอยู่แหละแต่ขณะเดียวกันในโลกความจริงที่มันถูกสร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่มันฉาบหน้าไปด้วยสิ่งที่แบบใกล้เคียงกับความเป็นจริงฉาบหน้าด้วยการอยู่เหนือความจริงฉาบหน้าด้วยสิ่งที่โอ้ห่างไกลจากความจริงอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเลยเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งดูไปมันยิ่งเห็นความสลับซับซ้อนของสิ่งที่มันพยายามบอกเล่าเราจะรู้สึกว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันนี้มันจะมีความเลือนลางอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะแต่ถามว่ามันถึงขั้นอภิมหาปรัชญาที่โอ้ดูจบแล้วแบบนั่งงงอะไรวะเนี่ยไม่ถึงขั้นนั้นคือเราพอจับแก่นได้เราพอจับว่าตัวละครเดินทางไปเจออะไรได้และตัวละครต้องเผชิญหน้ากับอะไรและตัวละครต้องคลี่คลายด้วยอะไรโดยหลักๆของพล็อตของมันนะพล็อตหลักของมันอ่ะมันต้องการบอกอะไรเราแต่สิ่งที่มันแฝงไว้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก่นสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเหมือน symbolic ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าวิธีวิเคราะห์ในระหว่างดูนะครับวิเคราะห์ว่าไอ้ที่เขาเล่าเรื่องนี้หยิบสิ่งนี้มามันต้องการสื่ออะไรคือมันเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งดูไปเราจะยิ่งรู้สึกว่าเราต้องใช้ความคิดไปเราต้องคิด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 จนถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีความตึงในสมองนะครับและขณะเดียวกันด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันไม่ได้ปราณีปราศัยกับคนดูนะครับถือว่าเดินเรื่องค่อนข้างไปเรื่อยๆนะครับถือว่า slow burn ไหมก็อาจจะกึ่งๆประมาณนั่นแหละนะครับเลยอาจจะเป็นภาพยนตร์ที่เอาจริงๆผมว่าค่อนข้างท้าทายแฟนจิบลิอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่คุณจะไม่ชอบนะผมไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นแต่ผมแค่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะคาดหวังไหมหรือคุณไม่คาดหวังนะแต่ผมอยากให้คุณทำใจร่มๆนะครับแค่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปดูเนี่ยมันมี สิ่งที่ล้ำๆอยู่มันมีปรัชญาบางอย่างแฝงเอาไว้ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้แค่ประมาณนั้นก่อนแล้วปล่อยตัวเราอ่ะเข้าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์และเข้าไปเสพงานอาร์ตเข้าไปเสพงานศิลป์ที่ทางฮายาโอะมิยาซากิต้องการจะบอกเล่าให้คุณได้ฟังถ้าเกิดถามผมแก่นหลักๆที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับผมในตอนนี้นะผมต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าผมเองค่อนข้างผ่านจากจุดเรื่องราวที่ตัวละครมาฮิโตะเผชิญหน้ามายาวนานพอสมควรแล้วนะครับฉะนั้นถามว่ามันเป็นประเด็นใหม่ในชีวิตผมไหมผมอาจจะไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ถามผมเข้าใจภาวะตัวละครมาฮิโตะเจอไหมผมเข้าใจมันคือเรื่องราวของการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกที่เจ็บปวดนะครับคือยิ่งโตยิ่งเจ็บปวดยิ่งโตยิ่งรู้สึกสูญเสียยิ่งโตยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไอความแกร่งไอความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกของตัวเองที่เคยมีมันค่อยๆทลายลงไปเรื่อยๆอ่ะนี่แหละคือภาพยนตร์ที่มันพยายามบอกเล่าไอ้สิ่งเนี้ยซึ่งผมอ่ะพอผ่านจุดนี้มาได้แล้วอ่ะมันเลยรู้สึกว่านี่แหละมึงมาฮิโตะมึงก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอันนี้คือโดยแก่นกลางของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผมรู้สึกนะแต่ถามว่าโดยนัยยะที่มันมีมากกว่านั้นโอ้โห เรื่องของชีวิตเรื่องของความเป็นความตายเรื่องของโอ้สวรรค์นู่นนี่นั่นโอ้เต็มไปหมดครับภาพยนตร์เรื่องนี้เอาเป็นว่าผมพูดตรงนี้มันอาจจะดู spoil แต่เอาเป็นว่าเชื่อเถอะผมยังรู้สึกว่าการที่คุณไปดูมันด้วยตัวเองเนี่ยแล้วไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยคุณอาจจะได้รับอรรถรสอะไรบางอย่างที่มากกว่าสิ่งที่ผมเล่าในตรงนี้นะครับแน่นอนหนึ่งคือแฟนจิบลิไปดูเถอะครับไปดูด้วยความที่คุณคิดถึงภาพยนตร์จิบลิผมอยากจะสนับสนุนให้คุณไปดูในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะผมรู้สึกว่าในแง่ความ cinematic เนี่ยอาจารย์ฮายาโอะเขาทำงานวาดเขาทำการสร้างภาพนู่นนี่นั่นสีสันหรือกระทั่งเทคนิคทางภาพอะไรบางอย่างที่แฝงเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความสวยงามอ่ะมันมีความ art ที่แบบว่ามันทำให้เราสามารถเสียเงินเพื่อไปดูเสพงาน art ความยาวเกือบ2ชั่วโมงก็ยังโอเคนะแต่เชื่อผมเถอะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันอาจจะให้แก่นสารกับคนแต่ละคนได้ไม่เท่ากันและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องบางเรื่องที่ผมดูจบมาเนี่ยถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่คลี่คลายนะผมว่าบางครั้งก็เป็นไปได้ที่ภาพยนตร์บางเรื่องมันอาจต้องใช้เวลาในการคิดโดยรายละเอียดคิดถึงองค์ประกอบของมันหรือดีไม่ดีอาจจะต้องดูซ้ำรอบ2รอบ3ถึงจะเก็ตหรืออาจจะสามารถคลี่คลายไอ้จุดยังมืดบอดสำหรับผมในตอนนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันครับฉะนั้นแล้วในฐานะของคนที่รอคอยงานอาจารย์ฮายาโอะและจิบลิคุณคุ้มค่าแน่นอนกับ The Boy and the Heron นะครับซึ่งผมจะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อันนี้ให้แบบไม่ได้อวยและขณะเดียวกันก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ล้มเหลวแน่นอนไม่ได้ใกล้กับความล้มเหลวเลยครับผมให้เรื่องนี้ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับหลักๆคือแน่นอนครับองค์ประกอบงานศิลป์องค์ประกอบการเล่าเรื่องหรือความล้ำลึกที่อาจารย์ฮายาโอะใส่เข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผมอ่ะอยากเดินทางไปกับมันมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนรู้ไปกับมันโอเคเพียงแต่ผมก็พูดตรงๆว่าไอ้จุดบางจุดที่ผมพูดไปว่าผมยังไม่คลี่คลายเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันต้องค้างเติ่งเอาไว้แล้วผมก็ยังรู้สึกอึดอัดในใจผมยังอยากจะถามว่าอยากให้โอกาสกับภาพยนตร์ไหมก็อยากให้โอกาสกับภาพยนตร์เหมือนกันแต่ขณะเดียวกันตอนนี้ก็รอคอยเหมือนกันที่อยากจะดูความคิดเห็นคนอื่นๆลองอ่านข้อความลองอ่านประเด็นรีวิวต่างๆเนี่ยแล้วลองมากลั่นกรองดูอีกทีเผื่อไม่แน่บางทีผมอาจจะคลี่คลายจากการอ่านอะไรพวกนี้ก็ได้หรือกระทั่งอย่างที่ผมบอกอาจต้องดูซ้ำรอบ2ก็อาจเป็นไปได้เช่นกันที่อาจจะทำให้ผมเข้าใจภาพยนตร์เรื่องนี้มากขึ้นนะครับเพียงแต่ระยะเวลาตอนนี้ณจุดนี้ผมให้ภาพยนตร์เรื่องที่8เต็ม10ไปก่อนนะครับกับ The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสานะครับไปดูได้แล้วในโรงภาพยนตร์นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Nerd Review กับ เนิร์ดด้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ